เรื่องจีวนาคาตอนที่สีตอนเคาะให้เขียนบทโดยฮัตทุนามณีวงศสีมนุษย์หาป่าได้นำเอาปากวนที่ได้จากวังน้ำมรกตขึ้นมาในเฮือนเล่าเห็นว่าปากวนยังหายใจอยู่เลยนำเอาปากวนไปปล่อยใส่ในไหายนที่ตั้งไว้อยู่เทิงซานเฮือน คิดว่าอาบน้ำอาบทาแล้วจังสิลงมือเฮ็ดลาบปากวนสูมูคูและผู้เป็นเมียกินผัวกาวาแม่มันเอ้ยไปเก็บมักเพชรมากเขือให้ค่อยแน่สิเฮ็ดลาบปากวนสูกินนี่ผู้เป็นเมียน้อมฮับเอาคำสั่งของผู้เป็นผัวแล้วยางลงเฮือนไปในขณะที่มนุษย์หาป่ากำลังอาบน้ำ และเมียของเราโกพวมเก็บพืชพักนานาเพื่อมาเกียมเห็ดลาบป่ากวนโกมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นภายในเหอนคือลูกซ้ายน้อยอายุหกเดือนกับสิบมือของเราที่หาโกนอนลับไปบ่หอดสิบนาทีสะดิดตื่นขึ้นมาห้องให้คือมีแนวเจ็บแนวปวด เมียของมนุษย์หาป่าที่กำลังเก็บเอามะเพ็ดมาเขื่ออยู่นั้นโกฟ้าวางกระตาพักแลนขึ้นมาในเฮือนบักล่าเอ้ยอีเมมาแล้วอีเมมาแล้วเซาเซามิดไวลูกล่าอีเมเอ้ยอีเมขอโทษที่ปะลูกไว้นอนคนเดียวมันเครียดแล้วนี่ยากกินอุลตี้นี่เซาเ้ามิด เมียมนุษย์หาป่าจอบอ้อยลูกน้อยจนเมยเตโกโบมีทาทีวา่าลูกน้อยจะเศร้า้แห้งจอบแหงอ้อยกะแหงให้ดังขึ้นกว่าเกา่าผู้เป็นเมียกล่าวว่าพ่อมันเอ้ยมาเบิงเอาลูกกอนดูจักมันเป็นอย่างกระโบหูให้แท้ให้วา่าคือมีแนวมากวนให้ตื่นนี่แหละมนุษย์หาป่าก็เฝ้าอาบน้ำและเปลี่ยนเครื่อง แล้วแลนเข้ามาอุ้มเอาลูกน้อยจากอ้มกอดของเมียโอ้บักหำแรกของยีพอคือมาห้องให้แท้เป็นอย่างนอคนเก่งอให้เดอร์คำฮู้คำฮู้เมมันโบเมนมีแนวมากัดตีนลูกวาผู้เป็นเมียเกาบบมีหนาคอยซอกมดแล้วทั่วคิงมันก็บโบเห็นหอยมีหอยแดงอย่างกัดเลยหรือว่าซิเมนผีปอบกัด มนุษย์หาป่าโมโหขึ้นเป็นบ้าหลายเจ้านี่เว้ามาลำมาลอยเดอ้อโซกเบิงดีๆเบิงบนมันนอนหัน่นโซกไม่เบิงดูมันมีแมงงอดแมงปองมากัดตีผู้เป็นเมียเกา่าคอยโซกหมดแล้วนะโซกจนสีฮอดห้อยเธอแล้วนี่ก็เบเห็นย,ยังในขณะที่คู่ผัวเมียกำลังทบเทียมกันโซกหาสาเหตุของการให้ของลูกน้อยอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงห้องของสัตว์สนิดหนึ่งดังขึ้นมาจากไห้น้ำที่ตั้งอยู่ป่ายซานเหอนบนที่เลาปลอยปากวนใ่นั้นมันเป็นเสียงแปลกประหลาดที่บบเคยได้ยินมาก่อนบบสามารถบอกได้ว่ามันแมนเสียงห้องของสัตว์สนิดใดฟังแล้วขนหนาวลุกผู้เป็นเมียเกา่าพอมันออกไปเบิ่งดู มันแมนเสียงตัวย่างห้องอยู่ในไห่น้ําหันคือว่าเสียงเป็นต่ยานแท้ห้องขึ้นบาดใดคนหนาวลุกบาดนั้นมนุษย์หาป่าตัดสินใจค่อยๆย่างไปหาที่มาของเสียงสัตว์ประหลาดนั้นเราค่อยคอยก้มลงเบิงในไห่น้ําที่ตนเองปล่อยปากวนลงไปเตพอก้มลงเห็นมนุษย์หาป่าก็ตกใจและนั่งหงายเงิบลงพร้อมกับเสียงลงขึ้นอย่างแหง้ง โอ้พญานาคพญานาคแม่มันนี่แมนพญานาคปากกวนที่อยู่หาน้ำกลายเป็นงูใหญ่ยาวมีสีเขียวมรกตเงางามเลื่อมสงา่าในตาแด่งกำรรมมีหอนลักษณะหน้าตาเป็นตายานนอนอาบเลือดอยู่งอหัวขึ้นมาออกจากไห้ผู้เป็นเมียได้ยินเสียงผัวห้องขึ้นก็ตกใจ แล้วอุ้มลูกน้อยแลนออกจากเือนมาหาผู้เป็นผัวพอเต่ผู้เป็นเมียเห็นเหตุการณ์ก็ห้องขึ้นจนสุดเสียงโอ้นี่แมนพญานาคแท้ๆพญานาคอีหลีสองคู่ผัวเมียก้มลงนบไว้อ้อนวอนขอชีวิตกับมรกตเทวีทั้งเว้าทั้งสันผู้เป็นเมียว่าว่าไว้ชีวิตของพวกข้าน้อยได้อนยาทานพญานาคผู้ยิ่งใหญ่เอ้ย ้าหากพวกขน้อยเฮ็ดพิษประการใดก็ขอให้ยาทานเอาหูสีกรรมให้พวกขน้อยได้ทอนผู้พินผัวเกา่าขน้อยโอสาบานว่าซีโบไปหาป่าอยู่ในวังน้ำมรกตแห่งนั้นอีกขน้อยโอสาบานว่าซีโบกิ่นบอทำให้ปากวนอีกต่อไปมรกตเทวีให้อภัยคููผัวเมียมนุษย์หาป่าคููนั้นแล้วเลื่อยกับวังน้ำมรกต ลงสู่บาดานด้วยบาดเพทที่เจ็บปวดอาบเลือดไปหมดทั้งตัวเรื่องปากกวนกลายเป็นพญานาคได้ดวงดังไปทั่วมูบ้านเฮ็ดให้ชาวบ้านพากันวิตกกังวลยานกลัวโบมีผู้ใดกล้าลงไปลินน้ำและหาป่าจากวังมรกตนั้นอีกเลยมรกตเทวีนอนอาบเลือดเกือกกิ้งไปมาในถ้ำมรกตด,ด้วยความเจ็บปวด จำปีจำป่าพวกเจ้าอยู่ใส่ออกมาสวยคอยเดคอยสิตายแล้วจำปีจำป่าเอ้ยคอยคือมาเจ็บและทรมานแท้จำปีจำป่าได้ยินเสียงมรกฏเทวีก็เฝ้าแลนออกจากถ้ำมาด้วยความตกใจจำปีจำป่านั่งลงอุ้มกอดเอามรกฏเทวีทั้งให้ทั้งเว้าเจ้าแม่เจ้าเม่เกิดอย่างขึ้น เป็นอย่างเจ้าเมคือมานอนอาบเลือดอยู่บนนี้ไผ่มันกล้าดีมาทำให้เจ้าเมบอกมาพัวข้าน้อยสิไปจัดการมันมรกตเทวีเกา่าบบต้องเฝ้าถามอย่างไรคอยเจ็บเฝ้าโซกวิธีมาหักษาคอยนี่จำปีปาโทถทื่อคองแหลมแทงท้องจนซอดเลยเฮ็ดจังใดจำปาเลือดไหลโบยุดเลย เจ้าเมสิตายบ่อนีจำปากเกาอีปากเหม็นอีปากเนาอีปากอัป,ปมงคลเจ้าเมวเปลี่ยนอย่างดอกเพิ่นเก่งมันต้องมีวิธีหักษาจำปากเกาบ่ได้การละต้องหีหาวิธีหักษาเจ้าเมไปทือ่ของมีคมจากอย่างมามรกตทวีตอบคอ่อยทืกรูปหน้าท้องแดงของมนุษย์ยิงเข้าใส่กลางท้องจำปี เฮ็ดจังใดดีจำปาเจ้าแม้หายใจซาลงเขาทุกทีแล้วเราต้องไปหาหมอยาที่เก่งที่สุดจำปาคิดออกแล้วเมื่อมนุษย์เป็นคนเฮ็ดมนุษย์ก็ต้องเป็นคนปินป่วมรกุตทีวีคิดได้คำบอกที่ชา้าสมเคยบอกเราวา่าเป็นหมอยา เตะโบทันได้เว้าอย่างจำปาก็ฮ้องขึ้นด้วยความดีใจเท่ามนุษย์ผู้นั้นเดมนุษย์ที่เป่าใบาไม้อยู่เทิงภูงมรกตนั้นเดมนุษย์น้อยหูบงามที่เฮ็ดให้เจ้าแม่ต้องยืนยิ้มอยู่นาแวนคนเดียวเจ้าแม่เคยบอกแมนบอว่าเราเป็นหมยาพื้นเมืองเราเป็นหมอยาแสดงว่าเราก็ต้องหุ้วิธีหักษาเจ้าแม่จำปีเออมึงสลาดแท้อีจำปา จำปามึงเฝ้าเจ้าแม่อยู่นี่เดอ้อกูซิขึ้นไปเมืองมนุษย์ไปซูนเอาดวงจิตเท้ามนุษย์น้อยหูบงามผู้นั้นลงมาเมืองบาดาลมาหักษาเจ้าแม่จำปีเออฮีไปฮีมาเจ้าแม่ทนบวหยแล้วนี่เว้าสุดจำปาก็แปลงกายเป็นพญานาคแล้วลอยขึ้นนาน้้ำเพื่อไปซูนเอาดวงวิญญาณของเท้าโสมให้ลงมาหักษามรกตเทวีในเมืองบาดาล ในขณะที่เท้าโสมกินข้าวแรงแล้วก็เข้านอนรับตาไปได้ประมาณ1 0บหนาทีก็ได้ยินเสียงมีคนมาเอิ้นอยู่ทงหัวบนนอนเท่าโสมเท้าโสมหมอ,อยาโสมเอ้ยเท้าโสมลุกขึ้นนั่งแล้วตั้งใจฟังเสียงเพื่อความแน่ใจหมอ,อยาโสมหมอ,อยาโสมเท้าโสมตัดสินใจไใขรประตูเงิน แล้วยางลงเฮือนไปหาที่มาของเสียงเอิญเมื่อไปฮอดก็พบเห็นผู้ยิงวัยกลางคนใส่เสื้อเขียวเขียนเยาใส่สิ้นสีเขียวมีผ้าสีเขียวปกคลุมหัวจนลงมาฮอดลำคอเท้าโสมเกา่าเจ้าแมนผู้ใดคือมาเอิญคอยดึกดื่นเทียงคืนแท้เจ้าอยู่ใส่อยู่บ้านนี่วาคอยคือโบอเคยเห็นเจ้ามาก่อน แล้วเจ้ามาเอื้นคอยมีเวียกอย่างบ่จำปาเกา่าคอยมาขอความสวยเหลือจากเจ้าตอนนี้เอื้อยของคอยบาดเจ็บสาหัสถือของแหลมมีคมแทงใส่กลางท้องเลือดไหลโบยุดเลยขอความกรุณาจากทานสวยเอื้อยของคอยเดเท้าโสมเกา่าและตอนนี้เอื้อยเจ้าอยู่ใส่ จำปาเอื้อยคอยนอนรอท่าอยู่เฮือนของคอยพุนเท้าโสมเกา่าขันจังสันท่าอยู่นี่เดอ้อเดี่ยวคอยขึ้นไปเอาอยาอยู่ถึงเฮือนก่อนหลังจากที่เท้าโสมขึ้นเฮือนไปเอาอยากลับมาหญิงเสาวผู้แปกหน้าโกเฝ้าพาเทา้าโสมยางลงท่าแม่น้ำเขคมบานไปหดเค้มน้ำเท้าโสมโกถามด้วยความสงสัยแถวนี้มีเฮือนค้นหวา ตั้งแต่เกิดมาจุใหญ่คอยอยู่บ้านนี้บัเคยหู้มากนว่าแถวนี้มีบ้านคนและบัเคยเห็นว่าท่าน้ำบ้านเฮาจะมีเหือโจอดอยู่หาก็เห็นคืนนี้ละจำปากาวเฮือนคอยอยู่ฝากน้ำเบื้องนั้นพุ้นคอยสิพาเจ้าขึ้นเหือนี้ข้ามไปเวลาขึ้นเหือข้ามไปฝากนั้นให้เจ้ารับตาเดอ้อ แล้วให้เจ้าจับซนเสื้อของคอยไว้ให้แน่นห้ามมืนตาจนกว่าคอยสีบอกให้เจ้ามืนเท้าโสมฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของหญิงสาวเปลกหน้าผู้นั้นลอยเหือไปได้ระยะหนึ่งหญิงสาวผู้นั้นโกบอกให้เท้าโสมมืนตาเท้าโสมมืนตาขึ้นก็ตกใจเพราะว่าเมื่อกี้ตอนขึ้นเหือมายังมืดอยู่ ยังเห็นแสงดาวจากท้องฟ้าและแสงเดือนโ็ยังสะท้อนกับน้ำอยู่แล้วเวลาผ่านไปบ่พอเท่าใดท้องฟ้ากับไก่มาแจ้งสว่างป่านตอนสวยคือกับว่าบ้านของหญิงสาวเปกหน้าผู้นี้อยู่คนละโลกอยู่คนละพบกับบ้านตนเองและทีเฮ็ดให้เท่าสมตกใจหลายกว่านั้นคือเฮือนหญิงสาวเปกกน้าผู้นี้แตกต่างจากเฮือนสาวบ้านทั่วไป เพราะว่าเฮือนหลังนี้ส่วนหลายแมนเฮ็ดด้วยแก้วมรกตและทองคําที่มีคา่าพร้อมทั้งประดับด้วยคําที่แกะสลักเป็นลวดลายงามตามหัศจรรย์เซนวาหูพญานาะคงูหรือสัตว์ใต้น้ำซึ่งบ่เคยเห็นอยู่ใสมาก่อนเท่าสวมเก่าเอาคือมาหูไวแท้มันเกิดอย่างขึ้นแล้วบ้านเจ้านี้มันคือบ่คือบ้านคอยจำปา เจ้ายางมานำคอยแล้วเจ้าสิได้คำตอบที่เจ้าต้องการจำป่าพาเท้าสูมยางเข้าไปหามรกดทีวีเมื่อเท้าสูมยางนำหญิงสาวเปกน้าเขาเืินไปเท้าสูมก็ต้องตกใจในภาพที่ตัวเองเห็นนั่นก็คือหญิงสาวอีกผู้หนึ่งที่ใส่สุดสีเขียวคล้ายคือกับสาวเปกน้าที่พาตัวเองมานั่งอุ้มมูสีเขียวโมรกต ที่มีหอนลักษณะเป็นตายานนอนอาบเลือดที่ไหลออกมาจากพื้นท้องเลือดของงูใย,ยตัวนั้นได้ติดแปดไปทั่วพื้นของเฮงือนที่เห็ดด้วยแก้วจำปาเกา่าพวกเขาคือพญานาคงูใย,ยที่มีหอนที่เจ้าเห็นแมนเจ้าแม่มรกตเจ้าแม่ที่คุ้มครองและปกครองสายน้ำมรกตแห่งนี้มาเป็นเวลาหลายกว่าพันปีแล้ว เพิ่นถึกบาดเจ็บจากมนุษย์ทาำหา้เจ้าพอสิมีวิธีรักษาเพิ่นบอ่อเท้าสาวมเก่าเจ้าเว้าคืนไหมดูงูใหญ่ยยที่นอนบาดเจ็บนี้มีซือว่าจังใดซือนี้คือมาคุ้นหูคอยแท้จำปาเจ้าฟังบ่อพิษดอกงูใหญ่ยยที่นอนอยู่ต่อหน้าเจ้ามีซือวา่ามรกตเทวีเป็นผู้เดียวกันกับ ผู้ที่ไปจอบฟังเจ้าเป่าใบไหมอยู่เถิงภูมรลกฏท่านแหละเท้าสมตกใจตบหน้าตัวเองคอยโบได้ฝันไปแม่นบอจำปาา่าเก่าทุกอย่างมันแมนความจริงเจ้าฮีพักษาเจ้าเมกอนกอนซีบอทันการหลังจากที่ปิ้นปั่วดีแล้วเจ้าต้องการอย่างพวกเฮาซีหามาให้เท้าโสมลงมือปินป่วมลกตเทวีด้วยยาพื้นเมืองที่นำมาจากโลกมนุษย์ เป็นเวลาหกวันหกคืนจนหายดีย้อนความใกล้ชิดเฮ็ดให้เกิดเป็นความฮักที่สนิทแน่นหลายขึ้นกว่าเกา่าต่างฝ่ายต่างโกเปิดใจล้มกันเข้าใจกันต่างฝ่ายต่างกกมอบความฮักที่ดีให้กันและกันมรกตเทวีแปลง่กายเป็นมนุษย์อยู่กินกับเท้าโสมในเมืองบาดาลเป็นเวลาหกมือ ท้าโสมกาวคอยยากอบใจมนุษย์หาป่าภูนั้นที่เฮ็ดให้คอยได้มาอยู่ที่นี้ได้เห็นหน้าเจ้าทุกมือได้จับมือเจ้าได้กดเจ้าและได้หอมแก้มเจ้าคอยคือมนุษย์ผู้เดียวในโลกนี้ที่โชคดีที่ได้เมียเป็นพญานาคที่มีอายุหลายกว่าพันปีเออว่าแต่คอยสีเอินเจ้าวาจังใดดีเจ้ามีอายุหลายกว่าคอยหลายกว่าพอเท้าเมเท้าของคอยอีก เอินเมเทเอายาทวดหรือยาทวดของทวดของทวดของทวดข,ของคอยได้บโบละคอยคิดออกแล้วสีเอินเจ้าวาจังใดดีเอินเมียเอาสะเนาะมันเอินง่ายดีและกะมวนอีกมอลกฏทีวีเก่าขันมันมวนกะเอินตลอดเดอ้อเอินแต่คอยผู้เดียวขันเจ้าไปเอินผู้อื่นยามใดคอยสินำไปหักคอมันให้หมด อันที่เจ้าเอินว่าเมียนะันาเท้าวสวมเกาโดยโดยเมียมรกตเทวีเกาาสมเจ้าหูบอเจ้าคือผู้ชายคนทำอิดที่ได้กอดคอยเท้าสมเกาโอแสดงว่ายังบริสุทธิ์ค่อยเลือกคนถือได้เนาะน,นี่มรกตเทวีเกา กะเมนแล้วคอยนะทางงามทางบริสุทธิ์อยู่โสมเจ้าหูโบตั้งแต่คอยได้หับไออุ่นจากอ้อมโกอดของเจ้าในมือนั้นคอยก็กิ่นบบไ้นอนบอรับมันหู้ซึกตื่นเต้นแป๊กๆจังไดบอบหูจากที่คอยเคยสาบานกับตัวเองว่าซีโบอขอมีความหักตลอดการแต่คอยได้มาพบเจ้าความคิดของคอยกับเปลี่ยนไป คือดังต้นไมมที่หากกเริ่มปงใบพอถือฟุ้นถือน้ำจากความหักมันก็เริมเบงบานคอยอยากให้มันเป็นแบบนี้ตลอดไปอยากอยู่อ้อมกอดเจ้าตลอดไปแต่มันคือสิเปลี่ยนไปบ่ได้ดเพราะเจ้าเป็ี่นมนุษย์เจ้าลงมาเมืองบาดาลได้หกมือแล้วพอเม่พี่น้องของเจ้าคือกำลังวุ่นวายสอกหาเจ้าอยู่ และอีกอย่างหนึง่งมนุษย์สามารถยุวังบาดานได้หอดเจ็ดมือเท่านั้นกก่มือที่เจ็ดไปห่างกายของเจ้าซีมีเกตคือกับพญานาคและเจ้าโกโบสามารถกับโลกมนุษย์ได้อีกจนกว่าดวงจิตของเจ้าแข็งดวงจิตพญานาคจะเก่งก้าสามารถได้ต้องใช้เวลาเป็นหลายห้อยปีเจ้าเก็บเครื่องสาคอยสิพาเจ้าขึ้นไปทรงเท่าสมเกา่า แล้วมือใด่เฮาจังสีได้พบกันอีกมลกฏเทวีมื TV, มอใดที่เจ้าค,คิดหอดคอยให้เจ้าขึ้นมาเป่าใบไม้อยู่เทิงมลกฏแห่งนี้เมื่อคอยได้ยินเสียงเป่าใบไม้คอยจะขึ้นไปหาเจ้าในทันทีเท้าสวมเกาคอยซิมาเป่าใบไม้ในภูมิลกตทุกมือมลกฏเทวีเกาคอยกระซี่ขึ้นไปหาเจ้าทุกมือคือกันเท้าสวมเกา ข้าน้อยขอสาบาน่อสิงศักดิ์สิทธิ์อยู่ใต้บาดาลแห่งนี้ข้าน้อยสิขอหักนางมรกตเทวีเพียงผู้เดียวจนกว่าชีวิตของข้าน้อยจะดับสูญมรกตเทวีเปล่งกายเป็นพญานาคแล้วพาเท่าโสมขึ้นไปทรงยังโลกมนุษย์ติดตามเรื่องจีวอนนาคาตอนต่อไปได้ที่ช่องยูนิชแนลด้วยการกดปุ่มติดตามและกดปุ่มสันกระดิ่งไว้ขอขอบใจ